ฟังก์ชัน sumproduct ครับคือฟังก์ชันที่เอาไว้คำนวณบวกลบคูณหารนะครับคล้ายๆกับฟังก์ชัน sum นั่นคือเราสามารถใช้ฟังก์ชัน sumproduct แทนฟังก์ชัน sum ได้ในบางกรณีครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับในตัวอย่างนี้ครับสมมติว่าเราต้องการจะหาผลรวมในคอลัมน์ B นะครับ ก็คือเอา บี สาม ถึง บี ห้า มาบวกกัน เราสามารถใช้ฟังก์ชัน sumproduct ได้ กับ sumproduct เราก็อ้างถึงเซลล์ อ้างถึงช่วงที่เราต้องการให้คำนวณนะครับ ก็คือ บี สาม ถึง บี ห้า enter นะครับ ก็จะได้ สามสิบห้า เราจะเห็นว่ามันจะได้ค่าเหมือนกับที่เราใช้ฟังก์ชัน sum นะ sum ก็ นี่คือการใช้ sumproduct ใน ลักษณะเดียวกับฟังก์ชัน sum หรือเราจะให้รวม ให้ sumproduct หาค่าผลรวม ของช่วง บี สาม ถึง บี ห้า และหาผลรวมในช่วง C ซี สาม ถึง ซี ห้า แล้วเอามาลบกันก็ได้นะ ก็สามารถเขียน sumproduct ได้แบบนี้นะ sumproduct ผลรวมอันแรก ลบด้วย ผลรวม ช่วงเซลล์ที่สอง ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับ ยี่สิบเก้า ครับ อันนี้คือการเอา sumproduct มา ลบกัน โดยมันจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้า นี้ได้มาอย่างไง ก็คือมันก็เกิดจากห้าบวกยี่สิบบวกสิบได้สามสิบห้า สองบวกสองบวกสองเป็น หก สามสิบห้าลบหกเท่ากับยี่สิบเก้าครับ ก็คือ ถ้าเราใช้ sumproduct ก็จะเขียนสูตรแบบนี้ แต่ถ้าไม่ใช้เราก็ ใช้ sum เฉยๆบวกกันบวกกันแล้วเอามาลบกันก็ได้ ก็ได้ค่าเหมือนกัน โอเค ตัวอย่างที่สอง อันนี้ <coughs> เราสามารถใช้ฟังก์ชัน sumproduct เหมือนกับฟังก์ชัน count if ได้ ฟังก์ชัน count if คือฟังก์ชันที่ให้นับแบบมีเงื่อนไข เช่น อันนี้ยกตัวอย่างฟังก์ชัน count if ก่อนนะ เท่ากับ count if range criteria นะครับก็คือช่วงที่จะให้นับและเงื่อนไขของการนับ มีตัวแปรสองตัวนะก็คือพิมพ์ count if เสร็จแล้วเราจะให้นับช่วงนี้ สมมติว่าเราต้องการเช็คว่า ซี พี ยู เนี่ยมีกี่คำ เราก็พิมพ์ count if เอ สาม เอ สิบเอ็ด แล้วก็พิมพ์คำ ที่ต้องการให้นับ มันก็จะได้ ผลลัพธ์เป็นสามเลย หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือ count if นะ ทีนี้เราจะใช้ sumproduct ในการนับบ้าง ใน sumproduct ก็สามารถใช้นับแทน count if ได้เหมือนกันนะครับ โดยให้เขียนสูตรอยู่ในรูปแบบขีดสองขีดแบบนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดตามด้วยช่วงที่ต้องการให้นับ แล้วก็เท่ากับคำที่ต้องการให้นับ จะเห็นว่าได้ผลลัพธ์เหมือนกันกับ count if นะครับ แต่ฟังก์ชัน count if มันอาจจะดูง่ายกว่า รูปแบบดูง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ ส่วน sumproduct ก็อาจจะดูยากขึ้นนิดนึงเพราะมีการใส่เครื่องหมายขีดสองขีดข้างหน้าด้วยนะโอเค ตัวอย่างที่สามครับตัวอย่างนี้นะครับ จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่สองเมื่อกี้นะครับ ก็คืออมีการเช็คเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อตรงตามเงื่อนไขก็ให้บวกตัวเลขนั้นเข้าด้วยกัน อย่างเช่น เราต้องการที่จะบวกเลขแต่ละแถวนะครับ ที่ตรงกับคอลัมน์สมมติว่าเป็นตรงกับคอลัมน์ quantity แล้วกันนะอย่างเช่นแถวนี้นะครับ เราจะเห็นว่า quantity แถวนี้นะครับ quantity มีอยู่ สอง จุดด้วยกันนะครับสองคอลัมน์นะครับคือคอลัมน์ C กับคอลัมน์ F F โดยคอลัมน์ C ในแถวนี้จะมี หนึ่ง คอลัมน์ F แถวนี้มี สอง เราต้องการให้ sumproduct ทำการเช็คว่า quantity อยู่คอลัมน์ไหนบ้าง แล้วเอา หนึ่ง กับ สอง บวกกัน แถวนี้ ก็เอา สาม กับ ห้า บวกกัน แถวนี้ก็เอา แปด กับ เจ็ด บวกกัน อย่างนี้เป็นต้น เราสามารถเขียนสูตร sumproduct เพื่อทำตามเงื่อนไขที่เราพูดถึงเมื่อกี้ได้ดังนี้นะ sumproduct เอ่อ array ตัวที่หนึ่งก็คือเซลล์หรือช่วงที่ต้องการให้ sumproduct บวกเลขนะครับ ในกรณีนี้ก็คือช่อง quantity ใช่ไหมช่อง quantity มันก็คือเซลล์เซลล์ที่เริ่มมีตัวเลขก็คือเซลล์ C สาม และอีกเซลล์หนึ่งคือ เอฟ สาม เอฟ สาม แบบนี้นะครับ อันนี้คืออะไร หมายความว่าตัว sumproduct จะมอง แล้วว่าสองเซลล์นี้แหละที่จะมาบวกกัน โดยเราต้องกำหนดเงื่อนไขก่อน ว่าต้องกำหนดให้มันก่อนนะครับ เพราะว่าเราสังเกตเห็นว่า C กับ F มันมี ดี อี คั่นอยู่ คือถ้าเราใส่ C สามถึง F สามเฉยๆโดยไม่ระบุเงื่อนไขว่าต้องเป็นตรงกับ quantity กับ quantity เท่านั้นอะไรแบบนี้ สูตรมันจะทำงานไม่ได้ โอเค เมื่อกำหนดช่วงของเซลล์ที่ต้องการให้บวก บวกกันแล้วนะครับ เราก็มากำหนดเซลล์ที่เป็นเงื่อนไข ที่จะให้มันตรวจสอบนะ ก็คือ ซี สอง คือเป็นคอลัมน์แรกนะครับที่มีคำว่า quantity อยู่ เพราะเพราะในตัวอย่างนี้เราต้องการให้มันตรวจสอบว่า <coughs> มีคอลัมน์ quantity อยู่ตรงไหนบ้างนะ ซี สอง C คอลัมน์ C คือคอลัมน์ที่มีคำว่า quantity ที่อยู่นะ ซึ่งก็ตรงตรงกับคอลัมน์ ซี สอง นะ ใส่ ซี สอง <coughs> คอลัมน์สุดท้ายนะครับ ก็คือคอลัมน์ เอฟ สอง ก็คือตั้งแต่ ซี สอง ถึง เอฟ สอง ถ้าเจอคำว่า quantity อยู่ก็เท่ากับ ถ้า ซี สอง ถึง เอฟ สอง เจอคำว่า quantity อยู่ ให้ ซี สาม กับ เอฟ สาม บวกกัน ความหมายของสูตรนี้ก็ประมาณนี้ เมื่อพิมพ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็กด enter แล้วเราจะเห็นว่า หนึ่ง กับ สอง ถูกบวกบวกกันบวกเข้าด้วยกันแล้ว ให้เรา auto fill สูตรลงมาข้างล่างเพื่อเช็คว่าแถวอื่นๆคำนวณได้ถูกต้องหรือไม่ โอเค อันนี้ แถวนี้นะครับ แถวที่สองก็คือสามกับห้าบวกกันก็ได้แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า หกบวกแปดเป็นสิบสี่ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า เป็นต้นส่วนศูนย์ศูนย์ข้างล่างก็คือไม่มีตัวเลขนะข้างล่างเนี่ยเมื่อกี้เรา auto fill เกินมาเราทิ้งก็ได้ โอเค นี่คือการใช้ sumproduct ในการเช็ค fill คอลัมน์ที่เราต้องการนะ เมื่อหาเจอก็ให้คำนวณ ต่อไปตัวอย่างที่สี่ตัวอย่างที่สี่เป็นการใช้ sumproduct แบบหลายเงื่อนไขเนาะอย่างตัวอย่างที่สามที่ผ่านไปมาเมื่อกี้ก็เป็น sumproduct แบบหนึ่งเงื่อนไข ก็คือเช็คว่ามีคำว่า quantity อยู่ที่คอลัมน์ไหนเราเอาเซลล์เอาคอลัมน์ตัวเลขนั้นมาบวกกัน ถ้าเราต้องการเพิ่มเงื่อนไขอีกหนึ่งเงื่อนไขเราสามารถใช้ใช้สูตรอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ ใช้สูตรเก่านี้ก็ได้ สมมตินะ โอเค สมมุติว่าเราต้องการเช็คว่าคอลัมน์ price อยู่ตรงไหน ถ้าเจอก็ให้เอาตัวเลขที่อยู่ในคอลัมน์ price มาบวก เราก็แค่คอมมาแล้วก็ ใส่เงื่อนไข ใส่เงื่อนไข ที่ ใส่เงื่อนไขอีกตัวที่หา คำว่า price ในคอลัมน์เนาะ แล้วก็แค่เปลี่ยน การอ้างอิง ให้ถูกต้องแล้ว price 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 มันอยู่ที่คอลัมน์ D ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็น ดี สอง เอ่อ ที่ต้องการให้คำนวณก็จะเป็น ดี สาม กับ จี สาม โอเค ตัวเลขมันอาจจะเยอะหน่อยครับ ทำให้ สับสนหน่อย อันนี้มันมันคือสองเงื่อนไขที่เช็คว่าเช็ค quantity แล้วก็เช็ค price คือความหมายของมันก็คือการของของสูตรอันนี้สองเงื่อนไขนี่ก็คือ มันจะเอา price กับ quantity คูณกัน แล้วเอาฝั่งนี้ก็เอา price กับ quantity คูณกัน แล้วนำมาบวกกัน เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเลขให้มันน้อยๆก่อน โอเค ความหมายของมันก็คือมันเอา สองที่อยู่ใน price เนี่ย มาคูณกับหนึ่งที่อยู่ใน quantity เนี่ย สองคูณหนึ่งได้สอง บวกกับสามคูณห้า คือ quantity กับ price สามคูณห้า ได้สิบห้า สองบวกสิบห้า เท่ากับสิบเจ็ด ที่แถวอื่นก็เช่นกัน ถ้าเราลากสูตรลงมานะข้างล่าง ให้คำนวณแถวแถวอื่นแถวเนี้ย แต่นี้ค่ามันเยอะมันอาจจะดูยาก ก็ลองเปลี่ยนเป็นค่าน้อยๆดู สรุปก็คือการให้มันเช็คหลายๆเงื่อนไขก็แค่ เขียนเงื่อนไขแรกโดยยึดตามตัวอย่างที่สามก็ได้ หรือดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้คือตัวอย่าง อันนี้คือเซลล์ที่ต้องการให้คำนวณอันนี้เช็คเงื่อนไขแรก เซลล์ที่ต้องการให้คำนวณเช็คเงื่อนไขที่สอง ถ้าต้องการเพิ่มเงื่อนไขที่สามก็ใส่คอมมาแล้วก็ไป มันสามารถใส่ได้ถึงสองร้อยห้าสิบห้า เงื่อนไข โอเค ต่อไปตัวอย่างที่ห้า ตัวอย่างนี้ก็ คล้ายๆกันนะ กับตัวอย่างสาม สี่ แต่ อันนี้เราใส่ตัวเลขง่ายแล้วก็ให้มันดูตัวอย่างที่มันหลากหลายขึ้นก็ลองเทสให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างกัน สมมุติว่า เราต้องการหายอดขายของสินค้าที่ชื่อคอมหนึ่ง คอมหนึ่งคอมหนึ่ง ของแบรนด์เดลนะ หนึ่ง ก็คือเราต้องการให้ มันเอาเนี่ยคอมหนึ่งก็คือห้าสิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยบวกกัน เราสามารถใช้ sumproduct ในการทำงานนี้ได้ ให้เราพิมพ์ เท่ากับ sumproduct แล้วก็ ตรวจสอบเงื่อนไข อันตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็คือเราจะเอาเซลล์ที่ใช้ในการคำนวณ เซลล์ที่ต้องการให้มันเอามาบวกเอาตัวเลขมารวมกันอยู่ข้างหน้าแต่อันนี้เราสามารถใส่ ช่วงของเซลล์ ที่เป็นเงื่อนไข อยู่ข้างหน้าก่อนก็ได้ เช่นเช่นเราต้องการ ให้มัน หาคำว่าคอมหนึ่ง เนี่ยคอมหนึ่ง เราจะพิมพ์คำว่าคอมหนึ่งไปเลยก็ได้แต่อันนี้เราออกแบบมาแล้ว ว่า คอมหนึ่งที่อยู่ในเซลล์ บี สิบ ตรงนี้ บี สาม ถึง บี เจ็ด มีคอมหนึ่งอยู่ตรงไหนบ้าง และ เงื่อนไขที่สอง เขียนแบบนี้ ดูง่ายนะ เดล หาคำว่าเดล ที่อยู่ในคอลัมน์แบรนด์ เนี่ย หาคำว่าเดลในคอลัมน์แบรนด์ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ก็คือ สี่สิบ ก็คือ เราพิมพ์คำว่าเดลตรงนี้ หรือเราจะเปลี่ยนจาก สี่สิบ เป็น พิมพ์คำว่าเดลก็ได้ พิมพ์คำว่าเดลในเครื่องหมายคำพูดนะ แต่ในกรณีนี้เราไม่ไม่ได้พิมพ์คำว่าเดลลงไปโดยตรงเพราะเรา พิมพ์เดลในเซลล์สี่สิบอยู่แล้วเราก็อ้างถึง สี่สิบ ได้เลย วงเล็บปิด <coughs> ตรวจสอบสองเงื่อนไขแล้วนะ แล้วก็ เมื่อเจอทั้งสองเงื่อนไขแล้ว เซลล์ที่เราต้องการให้มันนำตัวเลขมาคำนวณคือเซลล์คือช่วงเซลล์ไหน ในกรณีนี้ช่วงเซลล์ที่มีตัวเลขก็มีอยู่ คอลัมน์เดียวนั่นก็คือคอลัมน์ D คอลัมน์ D ก็คือตั้งแต่ ดี สาม จนถึง ดี เจ็ด กด enter ก็จะได้ เก้าสิบเก้า นั่นก็คือเกิดจาก ห้าสิบ บวก ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ เป็น เก้าสิบเก้า สมมติว่าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นคอมหนึ่งมันบวกเพิ่มไหมไม่เพราะว่าตรงนี้มันเป็นคอมตรงนี้เป็น Intel มันจะเอามารวมกันเฉพาะคอมหนึ่งกับ Dell เท่านั้น คือห้าสิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น Dell ล่ะ ใช่ไหมเปลี่ยนตรงนี้เป็น Dell ก็ห้าสิบหกก็จะถูกบวกเพิ่มเข้าไปในเก้าสิบเก้าก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เข้าเงื่อนไขทั้งสองแบบ โอเคเมื่อเราเห็น วิธีการใช้งานฟังก์ชัน sumproduct แล้วเราจะเห็นว่ามันมีประโยชน์มาก ฟังก์ชันตัวเดียวสามารถใช้ได้ ประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ